เรื่องมีแบบว่าคือว่ากูซื้อเนียวไก่น่าจะแยกใช่ไหมเท่าไหร่กูซื้อสามสิบเออเรื่องยังไงกูเดินเข้า 7, เซเว่นกูออาไปตั้งหน้าตาร้ารถใช่ไหมละ่ะถึงกูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมเรื่องยังไงพอกูมาดูที่แมมเนียวไก่หหยมึงว่าขี้รักมึงว่าคนรักหรือว่าหมาขาบหรือแมวกินพอแล้วนะอยาให้กูรู้นะนว่ามึงรักเนี่ยแหมกู อูเอาเหนียวไก่ยัดปาเมื่อไหร่ก่อนหลังก็ลองทำมากันแล้วกันเจ็ดแม่ขอให้ไก่ดคตางนหยุดได้แล้วนะเจ็ดแม่พูดจาหยาบคายเจ็ดแม่หยาบคายเจ็ดแม่พูดจาแบบฟังไม่ได้เจ็ดแม่ถ้าไม่มีปัญญาก็อีกินยิ่งบอกกูนี่กูเสื้อไ็้แม่นี่มารักของกูเจ็บใจน่ะเจ็ดแม่เบี้ยกูยั่งนี่ในกระเป๋าผมไม่ใส่ใจไม่สนใจไม่เนาะไบายันดี ขอบคุณนะครับสวัสดีครับเด็แม่